ครับสวัสดีพี่น้องสุภูสุขคนครับสวัสดียินดีต้อนรับสู่ช่องบ่าวคมอีสานพาม่วนครับมื้อนี้ มื้อนี้พาพี่น้องมาหาของอยู่ของกินครับ อ่าก็ตาม ฤดูฝนครับช่วงนี้มาชุ่มฉ่ำครับ เป็นช่วงฝนตกครับ ก็เป็นเอาเอาก็สิมีอาหารการกินอาหารจากธรรมชาติเกิดขึ้นครับผม สิแม่นหยัง เดี๋ยวบ่าวคมพาไปหากันครับผมนี่แหละครับพี่น้อง พาพี่พาน้องมาหาอยู่สินะครับ ตามโคกตามป่าตามเรา หัวให้หัวหน้าบ้านเฮาเด้อพี่น้องครับ เป็นเคลียร์แบบนี้เพิ่นสิแม่นหยังครับพี่น้อง โอ้มาดูครับ นี่ โอ้ย ปาดมัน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 พี่น้อง โอ้ยครับ อือเห็นพี่น้อง อือเห็ดไข่ครับ นี่ โอ้ หนึ่งสองสาม สี่ห้าหก เจ็ด แปด เก้าครับผม โอ้มันมันครับดอกง่ายๆดอกหนึ่งครับจุ่ม เจ็ดครับผม อ๋อมันมันครับพี่น้อง มาครับพี่น้อง หาเห็ดคือเก่าคือเดิมครับวิถีชีวิตนะครับ บ่าวคมกับพาหาอยู่หากิน ฮะวิถีชีวิตธรรมชาตินี่แหละพี่น้องครับ หาของอยู่ของกินเนาะหาไปเลยพี่น้องครับ โอ้นี่เนี่ยพี่น้องเห็นแล้วครับ นี่ ยังเหลืออยู่ครับพี่น้อง โอ้ย สวยๆแล้วครับกล้องมดกล้องยังก็ขอโทษขออภัยพี่น้องเด้อครับผม โอ้ยนี่ครับ โอ้กล่องโฟกัส <laughs> ขอตัวขอไปได้เลยครับ นี่คล้ายกับดอกสวยๆครับผมเกี่ยวหอมๆพี่น้องครับผม โอ้ย <laughs> หลุดมือเลยพี่น้อง ครับมันมันครับมันมันครับ เจออีกแล้วครับ อุ้ยสวยๆครับพี่น้อง นี่ หลีกอยู่ใต้ห่างไม่เลยครับ โอ้ดอกสวยๆกันนะครับ โอ้พี่น้องครับ มาอีกแล้วครับมื้อนี้ โอ้ดอกเดียวตึงโพเลยครับผม เห็ดไข่ครับเห็ดไข่ครับ สวยๆงามๆพี่น้องครับอุ้ย สวยแล้วครับผมนี่ โอ้เห็นบ่น้องครับพี่น้อง ออกมาง่ายไปได้ครับแต่ว่าก็ยังสวยอยู่ นี่ครับผม โอ้หมดดำหมดคันไหลจังนะครับพี่น้องตัวครับมันครับครับ เห็ดไข่เห็ดไข่กีสุปแซ่บๆครับพี่น้องครับผมมันๆครับ มาเลยครับพี่น้องครับโอ้เจอแล้วนี่ มันสวยๆครับขึ้นใหม่ๆเลยครับพี่น้องครับผมมันๆครับ ครับพี่น้อง มาพออีกเห็ดหนึ่งชนิดแล้วครับผมนี่ เห็ดอีกหนึ่งชนิดครับ เห็ดหน้าแดงเขาครับผมนี่ บัดเปล่าคุ้มเสียเอิญเห็ดหน้าแดงนะครับ นี่พี่น้องสองดอกมันๆครับ ถ้าว่าดอกหนึ่งเป็นเท่าแล้วครับนี่ ก็ปล่อยให้เป็นเชื้อต่อไปครับเอา กบไปพี่น้องครับไปจะหาข้าวหลังนะครับ ผม เอาถือว่ามันมาครับโอ้ยน้องเห็ดหน้าแดงครับผมนี่ เห็ดหน้าแดงครับผมมันมาครับ ผ่าประชัดผ่าประน่าก็ขอโทษขอไปพี่น้องมาด้วยหนานะครับผม